ผมน่ะยึดถือแฟนคลับ ผมยึดแฟนเพลง เป็นกระบอกเสียง เป็นกระจกส่องเงาให้ปู่วี ผมจะฟังแฟนคลับ ผมจะยอมรับแฟนเพลง ที่แฟนเพลงตำหนิมา ผมปรับแล้วปรับอีก ปรับแล้วปรับอีก ปรับแล้วปรับอีก จนถึงทุกมื้อนี้ยังบ่ทันแล้วอยู่ เรื่องผมปรับสคริปต์ เรื่องผมปรับโชว์ มาที่นี่ครูใหม่เอามานั่น มันบ่ตรงสเต็ป และมันก็บ่งาม มันบ่งามคือหยัง มันไม่สวยเหมือนปีที่แล้ว แต่มันกลับแพงกว่าปีที่แล้ว ส่งยอดรู้สึกว่าประมาณ 300,000 กว่า รอบแรก แต่อันนี้ตามสข่าวมานะ คิดว่า 300,000 กว่า ก็เลยว่าชุดพ่อเนี่ยใส่ไม่ได้ ชุดครูใหม่เนี่ย ตัดให้พ่อสองชุด พ่อคืนนะ ครูใหม่ก็รับคืน สิ่งไหนที่เราไม่ใส่ครูใหม่ก็รับคืน แต่ตัวพ่อมันใส่ชุดครูใหม่ไม่ได้ปีนี้ เพราะว่าครูใหม่นั้นมันทำไม่สวยอะ เอาเสื้อผ้าตัดแล้วก็มาให้เฮาใส่ ซึ่งไม่มีเครื่องประดับอะไรเลย มันมีอีกชุดดำ ชุดดำเลยผมตัดแล้วส่งไปครูใหม่ประดับ ตัวนี้ก็เบอร์แค่ประดับเอง 8,000 บาทนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นผ้าไหมเนี่ย เพิ่นเอาห้อยลูกปัดอยู่สกลนคร อันนี้ค่าปัก 5,000 บาท อันนี้ก็คือแยกแยะออก อันใส่ได้ สกลก็ใส่ได้ ของครูใหม่ก็ใส่ได้ แต่มันหลุดร่วงหมดแล้ว เพราะครูใหม่ติดกาว ชุดดำพ่อน่ะ แล้วครูใหม่ก็ยอมปรับแก้ให้อยู่ แกก็บอกว่าให้ส่งมาให้แก้นะพ่อ และชุดสองชุดที่ครูใหม่ตัดมาน่ะ พ่อก็ไม่ได้ใส่ เอาน้ำมาให้พ่อกิน พ่อก็ไม่ได้ใส่ แล้วก็หลายๆ ชุดที่เราไม่ได้แสดง หรือว่าใส่แค่วันเปิดวง ครูใหม่ก็รับคืน อันนี้ของครูใหม่ เพิ่นก็รับคืน แต่บัดที่นี่ ส่วนที่มันใส่บ่ได้อย่างชุดแม่น้อยแม่ดา มันก็ใส่ไม่ได้ เบิ่งแล้วมันก็บ่เหมาะสม บัดที่นี่ครับ เรื่องที่ประเด็นใหญ่คนด่าศิลปินผู้ไทยหลายๆ เนี่ย เรื่องเพลง เฮาตัดชุดแดนเซอร์ใส่แล้วว่า เพลงนี้เพลงอัปสรานะ ใส่อันอัปสราเนาะ คืออัปสรามันบ่ล่ะ ชุดเต้นอัปสราลงฟ้า เพลงนี้เราโดนด่ามากเลย และชุดนักร้องมันไม่เข้าคอนเซ็ปต์เลย มันไม่เข้าคอนเซ็ปต์ มันบ่เข้ากัน บ่บาลานซ์กัน อันนักร้องผัดใส่ชุดอันผ้าผู้ไทยแม่ครับ เปล่าหนึ่ง แล้วก็เป็นผ้าธรรมดาเปล่าหนึ่ง ธรรมดาชุดนี้แพงผมไม่ได้ว่านะ แพงผมก็ไม่ได้ว่า อย่างผมเคยแต่ก่อนผมก็ไม่ได้ตำหนิ ครูใหม่เนี่ย ประเด็นหลักครูใหม่เอามาส่งเนี่ย เฮาก็บอกว่า ป๊าด ลดให้พ่อหน่อย พ่อก็ยังบ่ทันได้ว่า <coughs> อย่างปีนี้ ชุดมันมาหลายๆเนี่ย ผมก็บ่ทันได้ต่อ ผมก็ทันได้คือแพงถึงลูก ผมก็บ่ทันได้ว่า แต่มันเกิดประเด็นกันก่อนว่า รอครูใหม่เข้ามาเคลียร์ รอครูใหม่เข้ามา มาเนี่ยสื่อสารกันผิด พี่ยิว ครูใหม่ก็บอกว่าคุยกับพี่ยิวพี่โจ้แล้ว แต่ตัวพ่อนี่คืออยากให้ครูใหม่เข้ามาคุยว่า ชุดนี้มันใส่ไม่ได้ลูกเอาคืนไป ชุดไหนลูกจะเอาไป และชุดที่พ่อลูกเอาไปอาเดบส่งคืนมา คืนมาปุ๊บ ถ้าครูใหม่เอามาคืนปุ๊บ เอาชุดนี้คืนไป คุยราคากันเบ็ดเสร็จปุ๊บ พ่อก็เคลียร์ พ่อก็จ่าย พ่อรอวันนี้แหละ ที่พ่อรอที่พ่อไม่ได้จ่าย และพ่อก็จ่ายไปแล้ว 200,000 ตอนนี้หักลบกลบหนี้ หักชุดออกไปเบิดนี่พี่น้อง หลายชุดอยู่เด้ ชุดใหญ่นี่หักออกไปชุดละหมื่น ชุดละ 7,000 ชุดละ จากพัน 4,000 5,000 ก็หักออกไปแล้ว ตอนนี้ คือมันจะเหลือแค่ยอดแค่ 90,000 ครับ ซึ่งเราจ่ายไปแล้ว 200,000 สรุปปีนี้คือที่ได้ซื้อกับครูใหม่ 290,000 ครับ 290,000 จ่ายไปแล้ว 200,000 เหลือแค่ 90,000 แล้วก็รอแค่มาเคลียร์กันซื่อๆ ว่าต้องมาเคลียร์กันนะ สำหรับตัวพ่อเนี่ยรอให้มาเคลียร์ ครับ แต่ว่าบัดที่นี่ มันก็เคลียร์บ่ได้ ก็ว่ากะซั่น คันเรายาก ถ้าครูใหม่ยุ่งยาก เราก็จะไปแสดงกรุงเทพฯ อยู่นี่ไง วันที่ 29 30 31 เราก็เอาชุดนี้ลงไป แล้วก็เอาชุดกับครูใหม่ขึ้นมา แล้วก็จ่ายตังค์แก และเราก็รอว่าครูใหม่จะเอาเท่าไหร่ เท่าไหร่ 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 เป็นเงินเท่าไหร่ ชุดละเท่าไหร่ เรารอตัวนี้นะ หลังจากเปิดวงแล้ว รอครูใหม่อันว่าง ว่าง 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 มันจักบาท โตละเท่าไหร่ ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ ครับ มันก็เลยเป็นประเด็นจังซี่มา ซึ่งเฮาบ่แม่นเฮาขี้โกงเด้ ตั้งแต่ตั้งวงมาบ่เคยขี้โกงจักเทื่อ ซื้ออื่นเป็นล้านเป็นล้านผมก็เคยซื้ออยู่ แค่เงิน 90,000 เนี่ย ซึ่งบัดที่นี่ มันเป็นปัญหาตรงที่คนโพสต์เนี่ย มันไม่ใช่ครู ทีมงานของครูใหม่ เป็นอีกร้านหนึ่งที่ครูใหม่ได้ไปสั่งชุดเขามาให้พ่อวี เข้าใจเนาะ ไปสั่งจากร้านอื่นมาให้พ่อวี และเขาอยากได้เงิน เขาอยากได้เงิน ถ้าเป็นผม ถ้าผมยังมีเคี้ยวนี่เนี่ย มันเป็นการว่าให้กัน มันเป็นการทับถมกัน คันว่าไปหลายก็ทับถมครูใหม่ เฮาก็บ่อยากให้ลูกเสียหาย ซึ่งเรายังมีดีๆ อะไรต่อกัน เนี่ย ปีนี้ชุดไม่สวย พ่อก็ว่าสวย พ่อก็ พ่อหลับตาเลย ชุดใหญ่มันโอเคอยู่ ชุดเพลงเปิดอะ ถ้าเป็นแบบเครื่องทอง เครื่องทอง เครื่องทองนี่ มันได้หมด อย่างชุด เนี่ย ผมก็ฝากแล้วฝากอีกว่า ตัวเอกเพลงพ่อนะ เพลงพ่อนะ เพลงทศกัณฐ์ของแก้ว ณัฐกานต์ แล้วก็เพลงต่ายสุวรรณันท์นี่ ลูกเอาให้ปังๆ เลยนะลูก เอาให้สุดๆ เลยนะลูก ทุ่มสุดชีวิตเลย แต่ผลงานออกมาปุ๊บ ใส่แค่คืนเดียวของต่ายสุวรรณันท์ หัวใจอีสาน ใส่บ่ได้ มันบ่ผ่าน ซึ่งเราฝากความหวังไว้กับชุด คน ตัวศิลปิน แล้วก็ตัวองค์ประกอบใหญ่แล้ว ถ้าชุดโดดเด่นขึ้นมามันก็ปัง ทีนี้ชุดมันไม่ได้ พอชุดไม่ได้ปุ๊บเอาก็ต้องได้ไปหาตัวอื่นมาใส่ ตอนนี้กับตัวนี้ก็คือไม่ได้เอาแล้วคืนเบิดแล้ว ตัวหลักได้เพลงหลักได้นี่ แล้วก็มันจะได้แค่เพลงพระเจ้าอยู่หัว ครับบอกตรงเลยว่าครับหัวใจทศกัณฐ์ ตรงปีนี้ได้แค่สองเพลงแค่นี้ตามความรู้สึกผม และแฟนคลับทั่วไปเนี่ยโจมตีคำว่าชุดโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆครูใหม่แกก็บอกว่าแกทำไม่ทันเวลามันน้อย ที่จริงแล้วเวลามันน้อยเนี่ยพ่อก็บ่อยากใส่คำบอกหรอกเพราะว่าเราก็คุยกันนานแล้วแต่ครูใหม่ไม่เคยขึ้นมาพ่อนัดกันแล้วนัดกันอีกเป็นเดือน และทีนี้มันจ่อพ่อกับเครื่องเดือนนี่แหละคิดว่าครูใหม่รับงานไป แต่ก็รับปากว่าจะทำให้มันได้เนาะตอนครูใหม่มาเอานะครับจ่ายเงินไป100,000ผมจะรีบไปทำชุด ผมจะรีบเงินแสนนี้ไปซื้อผ้าซื้ออุปกรณ์ครับพ่อเราก็ให้ไปและรอบสองมาส่งชุด วันเปิดวงแล้วก็ให้อีก100,000ก็เป็น200,000อยู่แล้วแม่นบอเน่น ชุดกับว่างามอีหลีล่ะ บางชุด บ่สมคาชุดเนี่ยครับ ครับคุณแน่นมามากสันนี่แหละเนี่ยเพราะว่ามีคนตำหนิมากอย่างเพลงอัปสราหลงฟ้านี่ปุ้ยพอหนาแต่ผมเนี่ยไปนั่งอยู่หน้ามิก และคนนั่งอยู่ข้างหน้านี่ โวยกันใหญ่เลย พออัปสราหลงฟ้าออกมานี่หนึ่งโอ้ยตายชุดไปทาง ชุดแดนไปทางชุดนักร้องไปทางเขาทำอย่างนี้เลย แต่ถ้ากูรับไม่ได้กูรับไม่ได้ข้างหน้า ซึ่งเขาไม่รู้ว่าผมเป็นหัวหน้าวง ครับ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนสูเปลี่ยน นักร้องก็ลงด้วย เพราะว่าพ่อพูดคำนี้ออกมาเลย ในที่ประชุมว่าชุดมันไม่ได้ นักร้องก็ไม่อ้วนนักร้องก็ตัวอ้วนธรรมดาชุดเนี่ยมันต้องเป็นอัปสรานักร้องก็ต้องเป็นอัปสราแต่แบบเหมือนเพลงพระเจ้าอยู่หัวเหมือนเพลงอย่างไรล่ะเหมือนเพลงทศกัณฐ์
แม่น
มันต้องเป็นแบบเครื่องทองแบบนั้นเนาะ
ใหญ่ๆ
มันต้องเป็นแบบนั้นเนี่ยอัปสราเป็นแต่งตัวอัปสรานะมันยังอยากคอนเซ็ปต์ ทั้งวงกระโดนว่าก็เลยได้ปลดออกนะครับก็เลยไม่ได้ใส่อันนี้ก็ส่งขึ้นคู่ใหม่เพื่อกระรับขึ้นอยู่เพื่อกระยอมรับแต่เราเนี่ยทำตามแฟนคลับเราทำตามแฟนเพลงตั้งแต่เมื่อเปิดมาแฟนเพลงบอกว่าให้ปรับอย่างเขาคอยพยายามปรับคอยพยายามเฮ็ดเพื่อแฟนเพลงถ้าเราไม่มีแฟนเพลงเราก็อยู่ไม่ได้ ถ้าเราทำผลงานออกไป เขาโอ๊ย แบบนี้เหรอโอ๊ย ห่วยมากไม่ดีโน่นนี่นั่นเราก็ไม่มีงาน ชุดนักร้องออกไปโอ้กูรับไม่ได้โน่นนี่นั่น ผลงานเราก็ดรอป เราก็เลยได้เปลี่ยนออก ตัดสินใจแม่นได้จ่ายครูใหม่ไปแล้วก็ต้องได้เอาออก เพราะว่าแฟนคลับเขาโวย หนึ่ง ศิลปินเขาใส่ชุดแบบนี้เหรอ ทางวงสั่งให้เหรอ ครับ อันนี้ทางวงสั่งให้เบิดครับ ทุกปีทางวงก็ต้องสั่งให้ทุกปี สำหรับศิลปินผู้ไทยนะครับ ผมนี่เคยซื้อฮอดชุดหมอลำเป็นทีม แต่ก่อนซื้อให้เบิด ผู้ใดเข้ามาศิลปินได้ซื้อให้เบิด นอกจากเพิ่นสิมีศักยภาพ มีแฟนเพลง มีคนฮักเพิ่นแล้ว แฟนคลับเพิ่นซื้อให้แล้ว โอ้ย อ่านนำบ่ทันแน่น ครับ ครูใหม่ คนที่ทำชุด ครับ ทำไมทำเลยไป จ้างคนอื่น นี่แหละ ครูใหม่รับไปก็ว่าบ่ให้บ่ทัน ก็เลยได้ไปจ้างคนอื่น ซึ่งคนอื่นเนี่ย เราก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นผู้ใด แต่ว่า
ฮัลโหล
แต่ว่าเมื่อวานนี่ผมยังเข้าใจว่าเป็นลูกน้องครูใหม่เป็นคนโพสต์ พอดีคุยกันไปคุยมาครูแก้วก็เลยทักมาว่า มันไม่ใช่นะคุณพ่อ มันไม่ใช่ทีมครูใหม่ มันเป็นร้านอื่น ก็เลย เอ้า ร้านอื่นติ ร้านอื่นบอก ก็เลยงงว่า โอ้ มันบ่แม่นร้านครูใหม่ติ ที่โพสต์นี่ บ่แม่น อีกร้านอื่นที่เขารอเงิน ซึ่งมันก็ไม่น่าจะเอาเราไปโพสต์เด้ มันก็ต้องโพสต์แบบครูใหม่ ต้องโพสต์ให้ครูใหม่ว่า เนี่ย เอาชุดผมไปแล้วเนี่ย ร้านนี้เอาชุดผมไปแล้ว เอาไปให้ใครไม่รู้ รู้อยู่นะว่าเอาไปให้ร้านนี้ รู้ว่าเอาไปคนนี้ แต่ก็ไม่น่าจะเอาภาพเราไปโพสต์ ซึ่งมันเกิดความเสียหายขึ้นมา คนก็เข้าใจผิดว่าวีระพงษ์เป็นคนขี้โกง เป็นคนไม่จ่ายค่าแรงคน ที่จริงแล้วนะ ตั้งแต่ตั้งวงมา ผมไม่เคยโกงใคร ถามโบลิ่งโชว์ได้เลย ครับ ถามโบลิ่งโชว์ได้เลย โบลิ่งโชว์ที่มาทำให้ผมได้หลายปี ใหญ่อลังการ สร้างผลงานให้คณะผมชอบ ผมไม่เคยต่อราคา และครูใหม่ผมก็เคยต่อราคาด้วย เนี่ย ไม่รู้ราคานะ ธรรมดาเนี่ย คนที่นำเสนอขายของเนี่ยเขาต้องมาบอกว่า เนี่ยพ่อ แค่นี้พ่อโอเคไหม ราคานี้นะ ผมลงทุนเยอะพ่อ เนี่ย ชุดนี้ผมลงทุนเยอะนะพ่อ เนี่ย ผมตั้งราคาไปเท่านี้อ่ะ พ่อโอเคไหม หรือพ่อว่าแพง แต่จริงๆนะ ผมเท่านี้นะพ่อ ผม 15,000 งบประมาณผม 15,000 ชุดนี้ เนี่ย ตัวนี้ 15,000 นะพ่อ ถ้าพ่อบอกว่าแพง ป้าด มันก็แพงเถอะลูก มันขนาดนั้นเลยลูก 12,000 ไม่ได้เหลือ ถ้าผมต่อนะ ถ้าสมมติว่าผมต่อ ครูใหม่ก็ต้องบอกว่า พ่อ ลดมันไม่ได้ ลดไม่ได้จริงๆอ่ะ ผมลงทุนเนี่ย 15,000 จริงๆ ชุดนี้ ก็จบ เอาโอเค ตัดไป แล้วเอาอีกชุดมานำเสนอว่าชุดนี้ราคาเท่านี้นะพ่อ แต่สิทธิ์นี้ผมไม่ได้ ผมแค่สั่งว่าทำให้พ่อเลยแต่ผมก็ไม่เคยว่า แต่ชุดปีนี้มันไม่สวยจริงๆก็เลยตัดประเด็นออกไปว่ามันไม่สวยจริงๆแต่ก็รอมาเคลียร์ ที่ผู้วิย้อนอ่านย้อนฟังเบิงว่าเนี่ยผมก็รอนั่นแหละแต่ผมไม่รู้ว่าครูใหม่ไปเอาชุดทั้งอื่นมาขายผม บอกว่าเอาชุดผู้อื่นมาขายผม เพิ่นกับว่าเวลามันจอ คนโพสต์เขาบอกว่าพยายาม ติดต่อพ่อแล้ว ก่อนที่จะโพสต์เอ้าผมไม่เคยรับนะผมไม่เคยรู้กับคนที่ติดต่อผมมาจริงๆคุณติดต่อไปเพจวีระพงษ์เบอร์วีระพงษ์มี นะครับพ่อครับผมทำชุดให้พ่อนะ ต้องได้คุยกับผมก่อนอันนี้ผมไม่เคยได้รับแล้วก็ไม่เคยเห็นที่หน้าโพสต์ผมแล้วคุณไปโพสต์ที่ไหนคุณไปติดต่อที่ใครมานะ เนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เคยรับสายจากคุณแต่ผมจะกับครูใหม่โอเคได้คุยกัน และถ้าคุณบอกว่าคุณโทรหาแล้วผมไม่รับไม่เป็นความจริงทุกสายผมต้องรับทันทีว่าโทรมาติดกี่สายกี่สายผมโทรกลับเพราะว่าผมกลัวว่าคนจะมาจ้างผมโทรมาผมต้องโทรถามมีอะไรครับต้องรู้และเพจผมก็มีนะครับเพจวีระพงษ์วงศิลป์นอกจากจะคุณจะทักไปเพจปลอม นะครับเพจวีระพงษ์เยอะและเพจผมเนี่ยก็จะเป็นเสื้อแดงผ้าไหมคาดลงมานะครับแล้วก็เป็นเสื้อ ปริญญาเอกนะครับที่ใส่แล้วก็อยู่กับหลวงตาประนมมือประมาณนี้อันนี้เฟซตัวนี้เนาะตัวนี้เฟซ
ผู้ติดตามครับ100,000
ใช่ผู้ติดตาม100,000ครับตัวนั้นจะเป็นของผมตัวโดยตรงถ้าทักมาผมรู้ผมคุยแน่นอนครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นผมโมโหครูใหม่นะจะบอกให้เมื่อวานผมเอาตรงๆผมโมโหครูใหม่ทำไมต้องโพสต์ ผมก็จ่ายไป200,000แล้วเนี่ย มันก็เหลือแค่นิดเดียวแค่ปลูก90,000อันที่เกิดอารมณ์นะที่เกิดศูนย์นะเมื่อวานเนี่ยนะเอาไปมาก็ดีครูแก้วทักมาพ่อมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นทีมงานอื่นที่โพสต์ชื่อตั้มอะไรอ่ะใช่ไหมชื่อตั้ม
เขามาเม้นเพจเราก่อนแล้วทีนี้ก็เราก็พยายามติดต่อเขาไปเลย
อันนี้ผมไม่รับรู้นะผมไม่ได้เอาผมไม่ได้ไปจ้างคุณ ผมไม่ได้ไปเอาชุดคุณมาผมไม่ได้ต้องการคุณผมไม่รู้จักคุณ เอาตรงๆเนาะดีเนี่ยเอาแบบนี้เลยผมไม่รู้จักคุณจริงๆคุณต้องไปตามครูใหม่ คุณต้องไปตามครูใหม่ ครูใหม่ก็ต้องถ้าโอเคยังติดปัญหากับพ่อครูใหม่ก็ต้องไปหาเงินมา support คุณก่อน มันถึงจะเป็นแบบนั้นถ้าผมรับงานนะ ผมรับงานจากเนี่ยบริษัทนี้เนี่ยเขายังไม่จ่ายผมเนี่ยแต่ผมไปขายงานให้คนอื่นผมก็ต้องรับผิดชอบกับคนอื่น เข้าใจไหม อันนี้คือตรงๆเลยล่ะเพราะว่าผมไม่รู้จักคุณ และ คุณเอาชุดมาผมก็ไม่รู้เรื่องว่าคุณเอาชุดให้วีรพงษ์แล้วผมก็จะรู้ว่ามีชุดเพลงอะไรบ้างที่เป็นชุดของคุณที่ครูใหม่ไปเอามา นี่แหละก็เราจะถามอยู่ว่าอยากจะถามครูใหม่ว่ามันจะเป็นชุดอะไร เพลงอะไรที่ร้านนี้ตัดมานะครับ ร้านนี้ตัดมา มันมีเพลงอะไรบ้าง
มีชุดพี่ป๊อปปี้ครับแล้วก็มีเพลงพี่นุพงศธรกับน้องแก้ว
อันนี้ออกแล้วไม่ได้ใช้แล้ว เอาอย่างนี้นะผมจะถามครูใหม่ว่าชุดไหนที่เป็นชุดของร้านนี้ตัดผมจะลบออกให้หมดและผมจะไปเอาชุดใหม่มาขึ้น ผมไม่ยอมใส่ชุดคุณแน่นอน จะสวยจะเลิศเลอขนาดไหนถ้าเป็นเพลงเอกผมก็ต้องปลดออก และผมจะไม่ใส่ และผมก็จะไม่ขาย ผมจะทิ้งเลย ไม่เก็บบ้าง นะ ประมาณนี้ คือผมจะไม่ใส่ชุดร้านนี้ นะซึ่งเราไม่ได้รู้เรื่องแล้วว่าล่ะเอาบริษัทเพื่อนเนี่ยเขาไม่รู้จักเพื่อนเนี่ย
แม่น
ตัวผมไม่ได้รู้จักกับร้านนี้เลยร้านที่โพสต์ให้ผมเสียหายเนี่ย ผมไม่ได้ไปเอางานเขามาขึ้นวงผมนะ ชุดก็ ไม่อยากจะพูดอ่ะเอาให้แฟนคลับสาธยายเอง ให้แฟนคลับสาธยายอยากจะให้มาเป็นตัวผมและมารับฟังคำว่าซึ่งโบลิงทำดีๆมาแล้ว ทำโอเคสุดยอดมาแล้วแต่พอมาผู้ใหม่ก็โอเคปีที่แล้วแต่ตกมาปีนี้ มันไม่สวยอ่ะ มันมีสวยแค่บางเพลงนี่เห็นบอนี่นั่นดีพ่อ ชุดกับบองาม หาไม้มาใส่เห็นบอครับ แฟนคลับมันเยอะมากที่เขาติดทั้งโทรทั้งอะไรโอ้ยสารพัดสารเพ ครับ นี่ไม่ยุ่นกับมานี่ หาไม้มาใส่เลยพ่อ มันบ่งามก็ต้องมาบ่งามเนาะมันบ่งามแหละมันบ่งามแหละมันบ่เข้าคอนเซ็ปต์อีกต่างหากมันบ่เข้ากับตัวเพลงเขาก็ต้องได้ปลดออกอันนี้นะ บ่ได้อยากบอกให้คู่ใหม่เสียหายเลย คู่ใหม่เขาก็ทำดีทำสวยแต่เราไม่รู้ว่าครูใหม่ไปเอาชุดจากที่อื่นมาให้เราใส่ ไอ้ตัวพ่อนะ ไม่ นี่แหละก็เลยว่าสู่พี่น้องฟัง มันเหลือมาเป็นไม้อย่างสี่มันบอกออกมาบอกบ่ได้เพราะว่าแม่นบ่พี่น้องว่าบ่เขาก็ต้องว่าปกป้องเฮาคือกันว่าเฮาบ่รู้จักเพิ่นเขาเราไม่รู้จักเขาจริงๆไม่รู้จักว่าเขาเป็นเจ้าของร้านชุดที่เขาเอาชุดมาให้เราใส่ เข้าใจเนาะ ครับเข้าใจพวกผมบอกอยู่เนี่ยเข้าใจอยู่ดิ มันน่าจะไปทักทายคุณครูใหม่แม่นมอพี่เน้นมาบอเอา แม่ยุ่นมาบอ มันต้องไปทักกับคนที่ เนี่ยเห็นไหมชุดมาร์กเนี่ย เนี่ยเห็นบอก หาไหมมาใส่เลยชุดแม็กกับบอกงาม ชุดแม็กรู้สึกว่าจะเป็นหมื่นนะ แค่ผ้าตัดธรรมดานี่ ตัวที่ใส่อยู่นะ ไม่มีเครื่องประดับไม่มีอะไรมากมาย อันนี้ก็ตัวละหมื่นแจ้งให้พี่น้องรู้ว่าเป็นสัน ครับ ขอบคุณ300กว่าท่านที่เข้ามาดูดีนะไม่เป็นพัน ครับ นั่นแหละเรื่องกับเป็นทังซี่ที่เราออกมาบอกนี่เขาไม่รู้จักคนดีไม่แน่นเพราะไม่รู้จักเขาจริงๆเขาโพสต์ก็ยังโม่ให้ครูใหม่อยู่ว่ามันเป็นลูกน้องครูใหม่แล้วทำไมต้องโพสต์แบบนี้ทำไมไม่ขึ้นมาเคลียร์ทำไมขึ้นมาเอาเงิน ประมาณนี้เราก็สั่งไปแบบนั้นนะสั่งให้มาเคลียร์ อันนี้ก็ช่วงเวลาแค่ออกวงมากกว่าประมาณเดือนหนึ่งพอดีครับเดือนเศษๆ เขาก็อยากมันจบๆแต่ครูใหม่ก็เขาอาจยังผีอยู่กับทัดพัดไปว่าส่ง อะไรการมาเถาะก็คุยกันไปคุยกันมาคุยกันไปคุยกันมา ประมาณนี้ อย่างนี้กองแก๊งมากค่ะ โอ้ยบอกว่าอยากอายแล้วเถอะ มันกับอะไรนี่แหละครับมันบ่มีประดับ ชุดนักร้องเนี่ยปีกายเนี่ยโอ้เราประดับประคักเลย ครูใหม่ประดับสวยงามไหมก็ยอมรับครูใหม่ว่าปีที่แล้วเขาทำดี แต่ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าคือเสียดายแท้เมื่อเปิดวงมาแรกก็เสียใจไหมเสียใจ ดูชุดแล้วเหนื่อยเลย เห็นด้วย ขนาดพ่อมาร์คโคตรหล่อใส่แล้วยังดูอะไรนี่ <laughs> ดรอปลงที ครับก็ที่เป็นประมาณนี้พี่น้อง ที่ได้ออกมาอะไรออกมาบอกสิก็คือเขาบอกอยากออกมามันเสียหายแต่เนื่องด้วยมันไม่ใช่ลูกน้องครูใหม่ ที่ออกมาโพสต์ ให้วงเราเสียหายนะครับซึ่งมันจะเป็นอีกที่ครูใหม่ไปจ้างเขาทำและเอามาส่งผมนะ ผมจะไปส่งงานต่อ มันเป็นประมาณนี้ครับ มันเป็นประมาณนี้ ซึ่งเราสั่งจากครูใหม่ว่าเราไว้วางใจครูใหม่ ครูใหม่ ทำให้พ่อหน่อยนะ เอาสุดๆนะห้ามเกิน300,000มันแพงอยู่เลยพี่น้อง คันผมระบุว่าชุดนี้ราคาตัวนี้ราคาตัวนี้ถ้าเป็นเพลงเปิดตัวมันบ่ได้ห่วงหรอกอย่างเพลงพระเจ้าอยู่หัวอย่างเสียเขาก็ต้องยอมรับแม้นตัวละหมื่นกว่าก็ยอม
คอมเมนต์มีแต่เสีย
อันที่เขาโพสใช่ไหม
ใช่อันนี้ที่เขาแจ้งมาเห็นบอกเขาแจ้งว่าเขาติดต่อครูเอกติดต่อพ่อแล้วว่าไงเห็นไหมตอบ
ติดต่อพ่อแล้วอันนี้ตอบบอกตรงๆว่าไม่ได้ติดต่อผมมาเลยนะครับ ไม่ได้ติดต่อมา ครับ เนี่ยก็เราไม่รู้จักเขาไงรู้จักแต่ครูใหม่
แล้วคอมเมนต์นี่ก็เสียนะคะ
คอมเมนต์มันก็เสียหายนี่แหละก็เลยเราต้องได้ออกมาพูดพ่อก็อย่าออกมาเว่าเลยเพราะว่าพ่อกระเฒ่าแล้วแค่เรื่องแค่นี้นะครับพ่อเฒ่าแล้วพ่ออย่าบอกออกอย่าออกมาเว่าแต่ในเมื่อโพสต์ออกมานี่มันโพสต์ให้ศิลปินไทยเสียหายว่าเอาบ่จ่ายค่าชุดนักร้องเขาเจ้าตัวโน่นนี่นั่นแฟนคลับก็จะพูดว่าอะไรพี่แน่น แม่ประยูนนะครับแล้วก็แฟนคลับแม่คอปเตอร์ เขาก็ต้องบรมด่าเพราะวีว่าทำไมไม่จ่ายสาเหตุที่ยังไม่จ่ายมันแค่ 90,000 แล้วก็คืนชุดกัน แล้วก็ต้องเอาชุดผมกลับขึ้นมาที่ว่าจะเอาไปอาเดบแต่ไม่ได้อาเดบ แล้วก็เอานี้คืนไปวางลบกบนี่กันแล้วก็ให้มันจบ แล้วก็ต้องรอแต่เราก็บอกว่าวันที่28เขาบอกว่ารอไม่ได้ แต่วันนี้ก็ส่งแล้วครับส่งคุยกันนะพี่อยู่คุยกัน ก็ซีเมนต์เบ็ดเซ็ตกันแล้วครับก็เลย จะส่งชุดเขาเนี่ยกลับคืนไปให้เขา ครูใหม่ นะครับแล้วก็จะเอาชุดเรากลับคืนมา และมีชุดป๊อปปี้ใช่ไหมแต่ชุดนุสลันก็หยุดแล้วไม่ได้ใส่แล้ว ครับ แล้วก็ชุดที่ร้านนี้ ที่บอกว่าผมเอามาใส่เนี่ยที่ครูใหม่ซื้อมาให้ผมเนี่ยผมจะ ไม่ให้ใส่แล้วจะให้เอาชุดอื่นขึ้นไปใส่และชุดนี้ก็จะมีไม่มีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้น
มีชุดก็จะมีของ มอเตอร์ไซค์ห่างสามคนก็จะเป็น
เป็นของร้านนี้ใช่ไหม
ใช่ เอาไป
หาชุดใหม่มาใส่
แล้วก็เอาชุดนี้
หาชุดใหม่มาใส่เลยแล้วก็เก็บไว้เลยเราไม่ต้องใส่ร้านเขา ถือว่าเรากระจายตังค์ครูใหม่ไปก็จ่ายไปแล้วก็จบนะครับจะไม่ใส่ชุดร้านนี้เด็ดขาด นะครับแล้วก็เราก็ไม่รู้จักเขาและเราก็ไม่ได้สั่งชุดเขา ครูใหม่เป็นคนสั่งมาให้พวกเรา เนาะ ประเด็นนี้ก็คือเขาจะตามนี้ ถ้าลงมากทมใส่ชุดใหม่ เลยน้องมาร์คอันนี้กำลังสั่งอยู่ครับกำลังสั่งอยู่สั่งผู้เนี่ยตาเฮ็ดให้อยู่ครับไม่รู้ว่าจะทันหรือไม่ทันก็คงจะทันแหละครับก็คงจะไม่ได้ใส่แล้วครับ ชุดนี้ชุดมาร์คนี่ไม่คงเป็นร้านนี้บอก ร้านนี้บอกหรือไม่ใช่
ก็ เห็นคุณ
เพราะว่าครูใหม่สั่งหลายชุดอยู่ครับสั่งหลายร้าน ได้ยินว่าสั่งมาจากร้านนี้ร้านนี้นะครับคุณสมหญิงฟังพอพูดในเด้อครับมันเป็นประเด็นดราม่ามาบักเยมแต่จากอายก็อย่างเนี้ยว่าพอใจคาชุดมันเป็นเรื่องจากสี่เขาสั่งจากในก่อเขาบริสั่งจากในขอในข้อ เขาสั่งปีกายเขาก็สั่งจากในกอผู้เดียวในกอก็จัดมาก็สมบูรณ์แต่ปีนี้มันไม่สมบูรณ์แฟนคลับด่าพี่สมหญิงก็คงจะได้เห็นจะได้รู้อยู่ว่าเขาโวยเรื่องชุดนักร้องไม่สวยบ้างไม่ตรงคอนเซ็ปต์บ้าง เราก็บอกว่าเนี่ยเราก็ให้งานไปบ่แม่นเฮาบ่นั่นเด้เฮาก็ให้งานว่านี่เพลงนี่เด้อ วัดไซคนนี้ร้องเด้อวัดไซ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 ครูใหม่ก็ขึ้นมาวัดไซแล้วก็เพลงที่โดนด่านะก็คืออัปสราลงฟ้ามันไม่เข้ากันเลย นะครับมันไม่เข้ากับเพลงนะครับมันบอกขอกับเพลงเลย เพราะฉะนั้นกะบอกไปตามนี้ล่ะพี่สมหญิงกับไล่เบิงกับสาวสีกะไล่เบิงข่าวนะครับไล่เบิงข่าวที่ปูวี่เว้ามาตั้งแต่อู้จะตั้งวงมาเนาะบ่เคยมีจังซี่เตียบ่เคยมีปัญหาจังเทื่อตั้งแต่อื่นยังเป็นล้านๆก็สั่งมาหมดอยู่เครื่องเสียงของข่อยไฟเสียงสีไฟสองปากข่อยก็ซื้อบ่ได้ วงนี้จะไม่ได้เช่าใครนะครับ ไม่ได้เช่าอะไรทั้งสิ้น เวที จอ LED ไฟบีมไฟต่างๆนั่นนะเครื่องเสียงพวกเราก็เอาไปยี่เสาตีโบครับซื้อเองเบิดเป็นของตัวเองมานานแล้ว ตั้งแต่กบเศร้าอยู่น้ำบนกบเศร้าบนบริอยู่น้ำกลับเป็นของผมเบิดเลย ครับรถของผมเบิดแต่ก่อนพอรถบัสขวมผมก็ขายทิ้งไปเลย มีแต่รถบัสผมได้เศร้านอกนั้นผมหมดทุกอย่าง ของผมหมดทุกอย่าง อย่างเช่นฟืนไฟอะไรต่างๆ มีเส้นบ่เขาก็เอามาลงให้เขาเก็บเป็นงวดอันนั้นก็มี ครับแต่กระเบิดแล้ว จอยดีเหลือแค่แสนเดียว จอยเดียวผมก็ลงไหมปีกายผมก็เก็บไว้อันปีกายเนี่ยมันไม่กันน้ำของผมเบิดครับเพราะฉะนั้นแค่เรื่องแค่ชุดเนี่ยเราขอรอว่าให้คุณมาเคลียร์ ต่อเราก็ไม่ได้ต่อ ทำอะไรมาให้เราก็เอา หมด พอมันใส่ไม่ได้เราก็ขอคืน เรื่องราคาเราไม่ได้ไปขอเลยนะ คุณกำหนดมาเนี่ย สมมติว่าชุดเนี่ยเอา เนี่ยอันนี้ตัวนี้อันนี้ตัวนี้อันนี้ตัวนี้ตัวนี้เด้อ ระบุยอดมาเลยเราก็ไม่ได้เคยแบบอุ้ยตัวนี้ได้บ่ตัวนี้ได้บ่เราไม่ได้พูดเลยนะครับ เขาไม่ได้ต่อเลยไม่มีสิทธิ์ต่อ เราก็เอาเลย กะ เนี่ย ต่างๆนานาหลายอย่างครับนักข่าวคนค่ะจะฟังข่าวก็ฝากนักข่าวฟังให้ดีๆครับฟังให้ดีๆแล้วตีใจความให้ออกนะครับ ตีใจความให้ออกว่ามันเกิดอะไรขึ้นและมันเป็นอะไรยังไงนักข่าวต้องอ่านให้ดีๆแล้วค่อยค่อยไปทำข่าวนะครับเราไม่อยากให้ทั้งสองฝั่งเสียหายซึ่งเราเข้าใจว่าลูกเป็นคนทำ นะครับ คิดว่าเป็นครูใหม่เป็นคนเหตุคิดว่าเป็นครูใหม่เป็นคนโพสต์และล่าสุดก็เลยรู้ว่าครูใหม่ไม่ได้โพสต์ซึ่งร้านอื่นเป็นคนโพสต์ที่ครูใหม่ไปเอาจากร้านอื่นมาให้ผม ครับ แต่ผมก็ต้องรอเคลียร์กัน ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมคงจะไล่เพียงแค่นี้ครับ มีเรื่องสาธยายเว้าสู่ฟังกะประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ คุณไม่มีสิทธิ์ขึ้นเวทีศิลปินภูไทอีกแล้ว ชุดล้านนี้นะครับ และผมจะให้ลูกน้องผมปลดลง ทั้งๆ ที่ผมซื้อให้นี่แหละ ให้เขาหาชุดใหม่มาใส่ แม่นบ่ เราต้องเอาชุดใหม่มาใส่ เพราะว่าเราไม่ใส่ชุดคุณแล้ว ใส่แต่ชุดครูใหม่นะ ของครูใหม่ก็ยังใส่เหมือนเดิม เพราะว่าเราไว้วางใจครูใหม่นะครับ ชุดครูใหม่ก็คือเป็นสิ่งที่เราประทับใจ เราถึงได้สั่งครูใหม่นะครับ โปรดก็จะตามนี้ครับพี่น้อง ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ